เมื่อช่วงประมาณเที่ยงคืนของเช้าวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสสและอดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า ประชาชนกับนายกประยุทธ์ ผมมานั่งพูดอยู่ข้างถนนจุดเทียนเรียกร้องเรื่องทุจริตคอร์รัปชันและทุนจีนสีเทา เป็นตัวแทนของประชาชนโดยไม่ได้สังกัดหรือแอบอิงพรรคใด ประเด็นของผมนั้นมุ่งตรงไปเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันและทุนจีนสีเทา เมื่อวันนี้ท่านนายกเป็นนักการเมืองไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ ส่วนผมนั้นเป็นเพียงประชาชนที่ตั้งคำถามถึงความไม่โปร่งใสของหน่วยงานรัฐ นักการเมือง คนใกล้ชิด วงศาคณาญาติ ท่านในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ควรจะตอบประชาชนอย่างผม หลังจากนั่งรออยู่นานสองนาน ก็มีคนมาสะกิดให้ไปพบนายก เมื่อผมเข้าไปท่านถามผมว่า ชูวิทย์มีอะไรว่ามา ผมบอกว่าเรื่องทุนจีนสีเทาเป็นเรื่องที่ท่านต้องจัดการ และผบชน.ควรถูกย้ายไปช่วยราชการ นายกตอบว่านายกก็มีขั้นมีตอน ไม่สามารถจะย้ายหรือจัดการอะไรได้ทันทีตามใจชูวิทย์ ดังนั้นจึงขอเวลาให้ผมแสดงหลักฐานกับจเรตำรวจแห่งชาติ หากมีหลักฐานจะฟันไม่เลี้ยง และจะลงมือจัดการเรื่องทุนจีนสีเทา ส่วนใครจะหาว่าผมเกี้ยเสีย ยืนยันว่าคนอย่างผมตรงไปตรงมา เมื่อนายกรัฐมนตรีขอเวลาจัดการ ผมก็ให้เวลาท่าน ส่วนจะให้เวลานานแค่ไหน ประชาชนอย่างผมจะไปบังคับอะไรท่านได้ ผมไม่ได้ชื่นชมและไม่ได้ตำหนินายกแต่อย่างใด หากใครหาว่าผมชื่นชมท่าน บาปกรรมตาย แล้วผมจะจับตาดูว่านายกที่เป็นชายชาติทหาร ส่วนผมก็เป็นลูกผู้ชาย พร้อมที่จะรอว่าท่านจะจัดการให้ผมจริงหรือไม่ ยืนยันว่าเรื่องทุนจีนสีเทากระทบต่อสังคม เศรษฐกิจและความมั่นคงที่นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำสูงสุดของประเทศจะต้องลงมือจัดการด้วยตัวเอง เมื่อวันนี้ท่านให้สัญญากับประชาชนอย่างผม หากไม่รักษาสัญญาคอยดูแล้วกันว่าประชาชนอย่างผมจะลงโทษท่านในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างไร นายชูวิทย์ระบุในตอนท้าย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ